สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่า 13 กรกฎาคม วันดีหรือไม่ดี อดีตบิ๊กสรพมีคำตอบ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์รักษาความปลอดภัยหรือสรพหรือ 17 รามอินทรา พลโทนันทเดชได้โพสต์ Facebook บอกว่าอย่างนี้ครับ วันที่ 13 กรกฎาคมวันดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับ ผมไปนั่งกินน้ำแข็งใสแบบละเอียด ที่ร้านฮิตแห่งหนึ่งของวัยรุ่นที่สีลมเซ็นเตอร์ ก็มีเด็กนักเรียน6คนมานั่งกินกันอยู่ที่โต๊ะข้างๆเป็นผู้ชาย1แล้วก็ผู้หญิงอีก5พวกเขาสนทนากันน่าสนใจนะครับ หญิงคนที่1เนี่ยบอกว่าวันที่ 13 น่าจะเป็นวันไม่ดีนะเพราะว่าฝรั่งเขาถือกัน หญิงคนที่2ก็ตอบกลับมาบอกว่าถืออะไรกันเล่าเราเป็นคนไทย ส่วนผู้ชายที่มีอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นในกลุ่ม ก็พูดขึ้นมาบอกว่า ไหนพวกมึงบอกว่าเราต้องยึดถือฝรั่งเป็นหลักไง หญิงคนที่2ก็ตอบโต้เข้ามาบอกว่ามึงนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย หัวหน้าเนี่ยเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยต้องรุกได้ถอยเป็นนะโว้ย เรื่องไหนฝรั่งไม่ดีเราก็ต้องเอาแบบไทยสิ แล้วหญิงคนที่1กับหญิงคนที่4ก็พูดขึ้นพร้อมๆกันบอกว่าเข้าใจแล้วไอ้เรื่องนี้เนี่ย มันต้องเอาฤกษ์ไทย พูดแล้วทั้งสองคนก็ก้มหน้าเปิด Google กันต่อ หญิงคนที่1พูดขึ้นมาก่อนบอกว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะมีวันดีอยู่แค่3วันเอง ไม่มีวันที่13ด้วย แล้วหญิงคนที่4ก็สอดขึ้นมาบอกว่าหมอดูใหญ่อีกคนหนึ่งเขาบอกว่ามีแค่4วันแต่ก็ไม่มีวันที่13เหมือนกัน ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยเป็นวันที่12ว่ะ แต่มีคนเดียว วัยรุ่นผู้ชายก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่า งั้นก็แสดงว่าวันที่13นี่ก็เริ่มไม่ดีสิ ผู้หญิงคนที่2บอกว่า วันที่12ก็ใกล้เคียงก็ใช้ได้แล้วพวกมึงนี่อย่าพูดถึงกันอีกเลยนะเรื่องที่มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็ยังมีเรื่องเวลาเกิดเดือนปีเกิดว่าเป็นปีชงบ้างอะไรบ้างอย่าพูดอีกเลยอีกหลายเรื่อง ชายคนเดียวในกลุ่มก็เลยหัวเราะขึ้นมาแล้วก็บอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย กูว่าเหมือนกันหมดแล้วไม่ว่าเด็กหรือว่าแก่เผด็จการหรือประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อนเสมอนั่นแหละ